คือช่วงนั้นแบบแย่มาก เราก็ ไม่รู้จะทำไง ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจาก โอ้ my god ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรพรกฤสุนโยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเปรมค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาพละศึกษาค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องของอ่าการเรียนในเทอมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งการเรียนในเทอมที่ผ่านมาของเปรมเนี่ย เป็นการเรียนที่แบบ ค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็มีตัวที่แบบตัวยากมากๆ อย่าง อย่างเช่นตัวแพทย์ ตัว physio อะไร เพราะเราแบบว่าไม่ได้จบสายวิทย์คณิตอะไรเงี้ย มันทำให้ เราช้ากว่าคนอื่น แล้วก็อุปสรรคในการเรียนในเทอมที่ผ่านมาก็คืออ่าโรคประจำตัวของเรา ซึ่งเราเป็นโรคซึมเศร้า โรคเนี่ยจะต้องกินยา มียาตัวหนึ่งที่อ่าพูดง่ายๆก็คือยานอนหลับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเรานอนไม่หลับ สะดุ้งตื่นมาตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรเงี้ย คือช่วงนั้นแบบแย่มาก เราก็ ไม่รู้จะทำไง เราก็ รอเวลาที่หมอนัด หมอก็เลยเปลี่ยนยาให้ยาตัวใหม่มา ซึ่งแบบยาตัวนี้ดีมากๆค่ะพี่น้อง ทำให้เปรมเนี่ย ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่จะตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่งตีสองเลย หลับสบายมาก แต่หลับสบายจนกระทั่งแบบว่าหลับเพลินตื่นประมาณสิบโมงเงี้ยค่ะ หมดปัญหาในเรื่องของการนอนหลับ แต่ว่ามากระทบต่อการเรียนสุดๆ ก็คือเป็นอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นค่ะ เป็นช่วงที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งสอบมิดเทอมผ่านมาอะไรเงี้ย คะแนนฝั่งแพทย์ตัว physio สองเนี่ยเราเราได้คะแนนน้อยที่สุดใน sec เราไม่รู้จะทำไงแล้วก็เอหาพระเจ้า บอกพระเจ้าทุกอย่างเลยพระพระเจ้าลูกแบบนอนไม่หลับนะ แต่ถ้าลูกไม่กินยาอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าลูกกินยาลูกก็ไม่ตื่นไปเรียนอะไรเงี้ยก็บอกพระเจ้าทุกอย่าง พระเจ้าเป็นเหมือนแบบว่าพ่อเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนเพื่อนเป็นทุกอย่างจริงๆค่ะพี่น้องคิดออกได้อย่างหนึ่งก็คือ มีพี่ที่โบสถ์พี่ที่รู้จักกันก็เขาเป็นเภสัชก็เลยทักไปว่าแบบเออเนี่ยพี่ เขาสามารถแบบปรึกษาเภสัชทางโทรศัพท์ได้ไหมแบบว่าคือกว่ากว่าหมอจะนัดเราอ่ะมันก็แบบจะ final แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราเพิ่งผ่าน midterm มาช่วงนั้นมันมันช่วงสอบอ่ะมันไม่ได้จริงๆมันไปก่อนไม่ได้จริงๆ แต่ว่าหนูก็ทำตามที่คุณเภสัชเขาแนะนำมา จนแบบว่าเออมันก็ดีขึ้นเราก็ตื่นไปเรียนเราก็มีวินัยมากขึ้นแล้วก็แบบหลับตรงเวลาอะไรอย่างนี้แบบนาฬิกาชีวิตมันก็โอเคขึ้น จะสอบ final แล้วอะไรเงี้ย คือเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือวิชา physio ซึ่งเราแบบได้คะแนนน้อยที่สุดใน sec แล้วก็โอกาสติด F เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเราก็เครียดมากอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเลยแล้วก็อยู่ใน care เนี่ยตอนนั้นอยู่ care base ใช่ไหมคะก็บอกพี่น้องว่าอธิษฐานพี่อะไรนะ พี ที โอ ไม่ไหวแล้วแบบ ฝากไว้กับพระเจ้าตอนนั้นสอบ เราสัตย์ซื่อเราจะแบบ ทำได้แค่ไหนแค่นั้นจริงๆ ก็คือวันที่เกรดออกเนี่ยเราก็ประเมินตัวเองแล้วว่าแบบเราน่าจะได้สองกว่าๆแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าตอบกลับมาก็คือ เราได้สามจุดหกซึ่งแบบว่า มันเป็นพระคุณพระเจ้าล้วนๆเลย เราขอบคุณพระเจ้ามากๆไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจาก โอ้ my god ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ คือ อยากจะ บอกพี่น้องว่าแบบว่าใครที่กำลังท้อในเรื่องของการเรียนนะคะก็ ขอให้เราสัตย์ซื่อในในส่วนของเราต่อไป แล้วก็อธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่าเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับเราจริงๆคือ รับฟังได้ทุกปัญหา ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนพระเจ้ารับฟังเราเสมอแล้วก็พระเจ้าได้ยินเสียงเราตลอดเวลาค่ะพี่น้องอาจจะแบบไม่ได้โต้ตอบมาเป็นเหมือนคนที่แบบหน้าต่อหน้าแต่ว่า พระเจ้าก็จะมีช่องทางหลายๆช่องทางที่จะสื่อสารกับเราแน่นอนค่ะ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ